สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็เรากำลังจะเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผม วันนี้เราก็มี flight จะไปลอนดอนนะครับผม เวลาเที่ยงคืน ห้าสิบห้า นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับสนามบินสุวรรณภูมินะครับก็ได้มีการเปิดเที่ยวบินระหว่างประเทศมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้จากที่เห็นนะก็จะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ flight นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับผม ก็ในขณะนี้นะครับผมก็กำลังจะเดินไปที่เช็คอินเคาน์เตอร์ของการบินไทยนะครับผม ก็เราจะบินตรงนะครับจากสุวรรณภูมิไป Heathrow Airport ลอนดอนนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้า gate นะครับ ก็ก่อนเข้า gate ตอนนี้ก็มีระบบการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับในการเข้า gate นะครับผมก็ผมไม่สามารถถ่ายรูปได้เนาะตอนนี้ก็เข้ามาใน gate แล้วนะครับผมก็บรรยากาศภายใน gate เป็นแบบนี้นะครับ ก็รู้สึกจะคึกคักมีร้านอาหารมากยิ่งขึ้นนะครับครับผมนี่ก็เป็น Boeing นะครับ เจ็ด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  สามร้อย นะครับผมที่เราจะเดินทางนะครับโดย ที จี เก้าหนึ่งศูนย์ ไป Heathrow Airport นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการขึ้นเครื่องนะครับผม ครับที่ทุกคนเห็นก็เป็น Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามร้อย นะครับผมของสายการบินไทยนะครับผมก็ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปที่เครื่องกันนะครับผมนี่ก็เป็นชั้น Economy นะครับผมของการบินไทยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นเล้านะครับผมเราก็จะทำการบินตรงจากสุวรรณภูมินะครับผมสู่ท่าอากาศยานนานาชาติ Heathrow Airport ลอนดอนนะครับครับนี่ก็เป็นอาหารมื้อที่สองของวันนี้นะครับของของ flight นี้นะครับผมมื้อแรกผมไม่ได้เอาเพราะว่าผมง่วงมากๆเลยนะครับก็เป็นออมเล็ตก็ฮอทดอกแล้วก็เป็นมันฝรั่งมันฝรั่งอบนะครับผมก็ตอนนี้เราก็ใกล้จะ landing กันแล้วนะครับผมที่ Heathrow Airport ก็ค่อนข้างจะ delay นิดนึงนะครับวันนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์การจราจรบนฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะ busy ยุ่งนะครับผมวันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าของ Heathrow นะครับเรา landing กันเวลา เจ็ดโมงนะครับสามสิบนาทีของที่นี่นะครับผม flight เราก็อย่างยาวนานเลยครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับบนรถบัสนะครับผมที่เรากำลังจะไปอาคารผู้โดยสารนะครับผมก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าของที่อังกฤษนะครับผมรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นซัมเมอร์พอดีนะครับและเราก็มาถึงแล้วครับผมที่ทุกคนจะต้องผ่านก็คือตมสวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่ที่ Heathrow เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผ่านตมไปเรียบร้อยแล้วเย้ Welcome to England นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปรับกระเป๋ากันแล้วก็เดี๋ยวจะไป Victoria Cross Station เพื่อจะต่อรถไปนอริชอีกทีเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลุ้นกันไปตอนนี้ถอดหน้ากากก็ได้ตอนนี้เราอยู่กันที่แพนิงตันนะครับผมก็คือนั่งรถไฟ express ตรงนี้มาจาก Heathrow Terminal สอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อ City Line ไปวิกตอเรียกันครับเราจองรถโค้ดไว้ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งไปนอริชเดี๋ยวเดินทางต่ออีกประมาณ สาม ชั่วโมง สี่สิบ นาทีโดยประมาณ <sighs> ก็รอไม่ได้ก็ดูโอเคแล้วทุกคนไป เราไปต่อกัน เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ Victoria Coach Station นะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเดี๋ยวเราได้ gate ที่ เก้า ไป Norwich นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรอที่ gate กันตอนนี้ไป คือว่ารอรถบัสนานมาก รถบัส late ไปชั่วโมงหนึ่ง เพิ่งได้ขึ้นรถ โอเค ได้เวลาพักผ่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น ไป โอเคครับทุกคนถึงแล้ว โคตรนาน หนาวด้วย very long time หนาวมากแล้วก็โคตรนั่งรถเปื่อยเลย เดี๋ยวไปหาจองอีกล่ำไป โอเคทุกคนถึงนอริชแล้ว ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาหกโมง เราออกจากลอนดอนตั้งแต่เที่ยงครึ่งนะครับเพิ่งมาถึงตอนหกโมงเย็น เป็นการเดินทางที่โคตรนาน รถบัสก็คือ late มาก เจอเครื่องบิน late แล้วเจอรถบัส late อีก อยากจะบอกว่าปวดหัวมากทุกคน ไป เดี๋ยวนิลัมมารับผมแล้ว เดี๋ยวรอนิลัมแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าบ้านกันไป แล้วนะครับผมก็ถึงบ้านพักของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ผมพักอยู่ที่ ห่างไกลจากในเมืองนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับผมนี่ก็บ้านของผมนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปพักก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ